ที่ข้อที่สิบเลยนะครับเนาะ จงสร้างรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานให้ฐานยาวหกเซนติเมตรสูงสี่เซนติเมตรและมีมุมที่ฐานมุมหนึ่งเท่ากับ เจ็ดสิบห้าองศาอันดับแรกนะครับครูจะสร้าง สร้างส่วนของเส้นตรง เอ บี ก่อนนะครับ ให้มันยาวเท่ากับหก ซีเอ็ม เพราะอะไรเพราะโจทย์บอกว่าให้ฐานยาวเท่ากับหกเซนใช่ไหมสี่เหลี่ยมด้านขนานเราก็สร้างเลยครับใช้ไม้บรรทัดวัดไปเลยให้มันมีความยาวเท่ากับหกเซน อ่ะเราก็วัดกันเลยครับอ่ะเอาไม้บรรทัดขึ้นมาสร้างส่วนของเส้นตรง เอ บี ให้มีความยาวเท่ากับหกเซนติเมตรนะครับอ่ะ โอเคนะครับอ่ะ พอเราได้ส่วนของเส้นตรง เอ บี แล้วใช่ไหมทีนี้อ่ะ ทำไงต่อทีนี้ ต้องให้มุมหนึ่งมันกลางเจ็ดสิบห้าองศาใช่ไหมครับอ่ะ แต่ว่าการสร้างสี่เหลี่ยมด้านขนานมันต้องมีด้านขนานถูกไหม ดังนั้นครูจะสร้าง เส้นขนานขึ้นมาก่อนนะครับอีกหนึ่งเส้นคือครูจะสร้างเส้นขนาน เอ็กซ์ วาย ขึ้นมาก่อนนะครับเนาะก็คือสร้าง เส้นขนานที่ครูจะสร้างครูจะสร้างให้เป็นเส้นตรงแล้วกันเส้นสร้างเส้นตรง เอ็กซ์ วาย นะครับ ขนานกับ ส่วนของเส้นตรง เอ บี นะครับ อืมเป็นระยะสี่หน่วยเพราะว่ามันต้องสูงสี่เซนติเมตรครับ สี่เซนนะครับสี่เซนนะ โอเค ครูต้องสร้างเส้นขนานขึ้นมานะครับวิธีสร้างเส้นขนานจำได้ไหมครับ สร้างเส้นขนานห่างเป็นระยะสี่เซนเราต้องหา เส้นที่มันมาตั้งฉากถูกไหม เส้นที่มันตั้งฉาก โอเค อันดับแรก เราอาจจะต่อส่วนของเส้นตรงตรงนี้ออกไปก่อนนะครับอีกนิดนึงแล้วกัน นะครับอ่ะ เสร็จปุ๊บเราจะสร้างเส้นที่มัน ขนานกันนะครับนะ สร้างเส้นขนาน ทำยังไงอ่ะ เช่น จากจุด B เนี่ยครูจะสร้างเส้นขนานขึ้นไปใช่ไหมครับอ่ะ ครูอาจจะสร้างส่วนโค้งขึ้นมาก่อนปึ๊บ แล้วมาที่จุดส่วนโค้งสองจุดนะครับ แล้วกางออกนะครับ ปึ๊บ แล้วก็มาที่ส่วนโค้งตรงนี้นะครับ แล้วกางกวาดไป คือคือพูดง่ายๆคือสร้างเส้นตั้งฉากขึ้นมาสองเส้นนะครับเนาะ สร้างเส้นตั้งฉากขึ้นมาสองเส้นนะ ปึ๊บแบบนี้นะครับ อีกอันนึงก็ที่จุด A นะครับที่สร้างเส้นตั้งฉากขึ้นมานะ ที่เราจะสร้างเส้นตั้งฉากขึ้นมานะครับ ปึ๊บ สองจุดนี้เลยนะครับปึ๊บ เห็นใช่ไหมครับอ่ะ เราก็ลากเส้นตั้งฉากขึ้นไปเลยนะครับนะ พอเราได้เส้นตั้งฉากแล้ว มันต้องห่างกันกี่เซนครับสี่เซนใช่ไหมเป็นระยะสี่เซนแล้วก็วัดใช้ไม้บรรทัดวัดให้มันสูงขึ้นไปสี่เซนนะครับ สี่เซนติเมตร อ่ะก็ประมาณตรงนี้ใช่ไหม สี่เซนติเมตร ประมาณตรงนี้ใช่ไหมครับ อ่ะ เราก็ลากเชื่อมให้เป็น เส้นตรง x y ได้เลยครับทีนี้ x y โอเค พอครูได้เส้นตรง x y แล้วเนี่ย ครูจะ ทำไงต่อทีนี้ ต้องสร้างมุมมุมหนึ่งใช่ไหม ให้มัน กลางเท่ากับ เจ็ดสิบห้า องศานะครับเนาะ ครูจะให้มุมตรงนี้กลาง เจ็ดสิบห้า องศาแล้วกันที่จุด A ใช้จุด A เป็นจุดหมุนนะครับนะ อันนี้ เราอาจจะใช้ครึ่งวงกลมช่วยก็ได้นะครับนะ อันนี้ เจ็ดสิบห้า องศา ทาบก่อนนะครับ เจ็ดสิบห้า องศาก็ ประมาณตรงนี้นะครับ ปึ๊บ ขึ้นมาเป็น เจ็ดสิบห้า องศานะครับตรงนี้ ก็คือพูดง่ายๆขั้นตอนนี้ก็คือใช้จุด A เป็นจุดศูนย์กลางสร้าง มุมขึ้นมานะครับนะ ครูจะให้มุมตรงนี้เป็นรังสี O A B แล้วกันนะครับนะ มุม O A B อ่า วิธีเขียนนะครับ สร้าง สร้าง O A B นะครับ O A B ใช้จุด A เป็นจุดหมุนนะครับ สร้าง O A B เท่ากับ เจ็ดสิบห้า องศา แล้วก็ ลาก ลาก เอ โอ นะครับ ลาก เอ โอ เอ โอ ก็คือรังสี เอ โอ ตัด ตัดส่วนของเส้นตรง x y นะครับ x y ที่ จุด D แล้วกันนะครับ จุดนี้จะเป็นจุด D นะครับ จุด D อันนี้ A B เนี่ย โอเค ต่อไป ครูก็จะมาสร้างมุมฝั่งนี้อีกนะครับนะ สร้างมุมฝั่งนี้อีกครั้งหนึ่ง เป็นข้อที่สี่ก็คือ สร้าง เอ โอ พี แล้วกัน เอ้ย เอ บี พี แล้วกัน เอ บี พี เท่ากับอันนี้เจ็ดสิบห้า แสดงว่าฝั่งนี้มันต้องเป็น หนึ่งร้อยห้า องศานะครับ เอ บี พี เท่ากับหนึ่งร้อยห้า องศานะครับ ทำยังไงแบบนี้นะครับ หนึ่งร้อยห้า องศา วัดมานะครับหนึ่งร้อยห้า องศา ประมาณตรงนี้นะครับ เดี๋ยวนะ ประมาณตรงนี้นะครับ กลางหนึ่งร้อยห้า องศา แล้วครูก็จะลาก ลาก บี พี รังสี บี พี ตัดส่วนของเส้นตรงอ่ะเส้นตรง เอ็กซ์ วาย นะครับ ที่จุด C แล้วกัน อ่ะที่จุด C แล้วกัน ตรงนี้จะเป็นจุด C นะครับ ตรงนี้มันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า องศานะครับ ตรงนี้หนึ่งร้อยยี่สิบห้า องศา ตรงนี้เจ็ดสิบห้านะครับ เสร็จปุ๊บ step ที่ห้าเหมือนเดิมครับอ่า ลาก เอ บี บี ซี ซี ดี และ ดี เอ แล้วก็สรุปสุดท้าย ดังนั้น สี่เหลี่ยม A B C D เป็นสี่เหลี่ยม ด้านขนาน ที่ ฐาน ยาว หก ซีเอ็ม สูง สี่ ซีเอ็ม และ มี มุมที่ฐาน มุม หนึ่ง เท่ากับ เจ็ดสิบห้า องศานะครับ อ่าเราก็ลาก ให้ครบนะครับ เป็นสี่เหลี่ยมด้านขนานตามที่โจทย์เขาต้องการเลยนะครับ